อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สอง สี่ อย่าลืม แอท พี เค สอง สี่
สรุปข่าวตลาดซื้อขายนักเตะ แมนยูสนกองหลังยูเว่หกสิบล้าน ลิเวอร์พูลยังตามจีบกองกลางฮอลแลนด์ บอร์นมัธประกาศแต่งตั้งอาโดนี อิโลเอล่า อดีตกุนซือของราโยบาเยกาโนเข้ามารับหน้าที่ผู้จัดการทีมคนใหม่ แทนที่แกรี่โอนิล โดยเซ็นสัญญาเป็นเวลา สอง ปีด้วยกัน เซลติกเปิดตัวเบรนแดน โรเจอร์อย่างเป็นทางการ โดยเซ็นสัญญาเป็นระยะเวลา สาม ปี เอ็นโกโล กองเต้เตรียมเปิดตัวกับอัลอิติฮัดด้วยสัญญายาว สี่ ปี ค่าเหนื่อยรวม หนึ่งร้อย ล้านยูโร เอดูอาร์เมนดี้ มือกาวของเชลซี บรรลุข้อตกลงย้ายไปร่วมทีมอัลอาลีในซาอุดิอาระเบียแล้ว โดยเซ็นถึงปี สองพันยี่สิบหก รูเบน เนเวสเตรียมเปิดตัวกับอัลฮิลาลจากวูล์ฟแฮมป์ตันด้วยค่าตัว ห้าสิบห้า ล้านยูโร โดยจะเซ็นสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบหก ไคลวอลเกอร์กำลังเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับแมนซิตี้ ท่ามกลางข่าวลือว่าบาเยิร์นกำลังอยากได้ตัวไปร่วมทีม มาร์คัส แรชฟอร์ดใกล้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว เชลซีต้องการจะเก็บลีวายโควิลเอาไว้ใช้งาน แทนที่คาลิดูคูลิบาลีที่เตรียมย้ายออกจากทีมในซัมเมอร์นี้ การเจรจาระหว่างแมนซิตี้เป็นไปได้ด้วยดี ในการตกลงค่าตัวของมาเตโอโควาซิช โดยสิงห์บลูต้องการที่ สามสิบ ล้านยูโร ปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองกำลังเจรจากับทีมในซาอุดิอาระเบีย ส่วนลูกากูปฏิเสธข้อเสนอไปเรียบร้อยแล้ว เชลซีใกล้บรรลุข้อตกลงคว้าตัวนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าจากบีเรอัลแล้ว โดยมีค่าฉีกสัญญา สามสิบห้า ล้านยูโร ไบรตันจะจ่ายเงินเป็นค่าตัวของบาร์ตเวอร์บุเคนผู้รักษาประตูเบลเยียมของอันเดอร์เลช ยี่สิบ ล้านยูโร อินคายกุนโดกันยืนยันยังไม่ตัดสินใจอนาคต รวมถึงไม่มีแผนย้ายกลับไปเล่นกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ เบร์นาร์โดซิลวารับค่าเหนื่อยก้อนโตจากทีมในซาอุดิอาระเบีย อาร์เซนอลพร้อมจะปล่อยโทมัสปาเตไปเล่นในซาอุดิอาระเบีย แต่ก็ต้องแลกกับข้อเสนอที่น่าสนใจมากพอด้วยเช่นกัน เทโวชาโรบ้าไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปเล่นในอิตาลี แต่ปัจจุบันเจ้าตัวขอโฟกัสกับเชลซี แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสนใจในตัวของเบรเมอร์กองหลังยูเวนตุสที่มีค่าตัว หกสิบ ล้านยูโรในซัมเมอร์นี้ เชลซีเตรียมยื่นข้อเสนอครั้งใหม่ให้กับไบรตันเพื่อแลกกับมอยเซสไซเซโด หลังข้อเสนอแรก หกสิบ ล้านปอนด์ถูกปฏิเสธ ไบรตันต้องการที่ แปดสิบ ล้านปอนด์ ลิเวอร์พูลยังคงต้องการเซ็นสัญญากับไรอันกราเวนเบิร์กกองกลางของไบเยิร์นมิวนิก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้บรรลุข้อตกลงสัญญาฉบับใหม่ ค่าเหนื่อย สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์กับมาร์คัส แรชฟอร์ดแล้ว ซื้อได้แค่รายเดียว งบประมาณมีจำกัด แมนยูถึงคราวทางตัน เมื่อต้องเลือกช้อปปิ้งระหว่างกองหน้าหรือผู้รักษาประตูแค่รายเดียวเท่านั้น เนื่องจากสโมสรไม่มั่งคั่งมากพอที่จะซื้อสตาร์ดังได้พร้อมกันสองตำแหน่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเอริกเทนฮากกำลังพยายามเซ็นสัญญากับเมสันเมาท์มิดฟิลด์เชลซีอยู่ในเวลานี้ แมนยูตกเป็นข่าวอย่างหนักกับกองหน้าเนื่องจากเทนฮากประกาศชัดเจนว่าต้องการได้หัวหอกคนใหม่มาทดแทนการย้ายออกไปของคริสเตียโนโรนัลโดเพื่อแบ่งเบาภาระการล่าตะข่ายของมาคัส แรชฟอร์ดไปในตัวด้วย กระนั้นก็ดีความเคลื่อนไหวล่าสุดในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นว่าเทนฮากน่าจะต้องดึงนายทวารรายใหม่มาร่วมทีมด้วยเช่นกัน เพราะจนถึงตอนนี้แล้วดาวิด เคอาร์ยังไม่ได้ต่อสัญญาที่จะจบลงในช่วงปลายเดือนนี้ และส่งผลให้มีข่าวผุดออกมาว่าผีแดงพร้อมปล่อย ดี เค อาร์ จากทีมเนื่องจากเจรจากันไม่ลงตัว ต่อกรณีดังกล่าวเดลี่เมลรายงานว่าแมนยูต้องเลือกเซ็นสัญญากับกองหน้าหรือผู้รักษาประตูแค่หนึ่งรายเท่านั้น เนื่องจากการเหมาคว้านักเตะใหม่ระดับท็อปพร้อมกันสองตำแหน่งต้องใช้เงินเกินกว่าที่สโมสรมีงบให้และน่าจะเกินเพดานหนึ่งร้อยล้านปอนด์อย่างแน่นอน ขณะเดียวกันเทนฮากก็มุ่งมั่นที่จะฉุดเมสันเมาท์มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษมาจากเชลซีด้วย เชื่อว่าต้องหมดเงินเยอะแน่ๆไม่ต่ำกว่าห้าสิบล้านปอนด์ จึงหมายความว่านายใหญ่ชาวฮอลแลนด์ไม่สามารถเซ็นสัญญากับทั้งศูนย์หน้าและนายทวารมาเพิ่มได้อีก หากเขายังยืนยันที่จะคว้าดาวเตะสิงห์บลูมาร่วมชายคาและจำเป็นจะต้องเลือกนักเตะใหม่นอกเหนือจากเมาส์อีกแค่ตำแหน่งเดียวเท่านั้น นอกจากนี้ผีแดงยังมีปัญหาการขายนักเตะแลกกับเงินก้อนโตมาโดยตลอด ดังจะเห็นว่าพวกเขาปล่อยพ่อค้าแข้งค่าตัวแพงออกไปแบบขาดทุนทุกราย จึงทำให้เป็นเรื่องยากที่เทนฮากจะหาเงินในจุดนี้มาต่อทุน ล่าสุดมีการระบุว่าแมนยูพร้อมขายเอริกไบยี่ให้กับเรอัลเบติสในราคาสองล้านปอนด์ หลังคว้าปากกันหลังผิวสีวัยยี่สิบเก้ามาจากบียาร์เรอัลด้วยค่าตัวสามสิบล้านปอนด์ในปีสองพันสิบหก และปล่อยให้มักเซยืมตัวไปเมื่อปีก่อน โรมาโน่ยืนยันแรดฟอร์ดใกล้ต่อสัญญาใหม่กับแมนยู แฟนบอลปีศาจแดงได้รับข่าวดีเมื่อฟาบริซิโอ โรมาโน่ระบุแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้บรรลุข้อตกลงในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับแรดฟอร์ดเต็มทีแล้ว ของราคาเหนือเทียบเท่าดาวิด ดีเคอาร์ เดิมทีสัญญาของแรดฟอร์ดวัยยี่สิบห้าจะสิ้นสุดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ หลังสโมสรใช้เงื่อนไขต่อไปอีก สิบสอง เดือน ซึ่งที่ผ่านมาปีศาจแดงก็พยายามจับนักเตะต่อสัญญายาวด้วยระยะเวลา ห้า ปี และเพิ่มค่าเหนื่อยจากที่รับอยู่เวลานี้ สองแสน ปอนด์ เป็น สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ จากตัวเลขดังกล่าวส่งผลให้แรดฟอร์ดมีโอกาสเป็นนักเตะคนใหม่ที่รับค่าเหนื่อยมากที่สุดของปีศาจแดง ทำลายสถิติเดิมของดาวิด ดีเคอาร์ ที่เวลานี้รับอยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ ที่กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์นี้ และมีโอกาสสูงที่จะถูกปรับลดลง หากเจ้าตัวตัดสินใจต่อสัญญาใหม่กับทีม โรมาโน่ระบุว่าการเจรจาระหว่างแมนยูกับแรดฟอร์ดอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย โดยที่ตัวนักเตะมีความสุขในการร่วมงานกับเทนฮากและพร้อมอยู่ช่วยทีมต่อไป ประธานนาโปลียืนยันเตรียมจับแข้งเป้าหมายแมนยูยืดสัญญาใหม่ ออเรลิโอ เดเรเลนติสประธานสโมสรนาโปลียืนยันเตรียมจากวิกเตอร์โอซิเมนดาวยิงคนสำคัญของทีมยืดสัญญาฉบับใหม่ออกไปอีกสองปีหลังทั้งสองฝ่ายบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกันได้แล้ว ศูนย์หน้าจอมยิงวัย ยี่สิบสี่ สร้างผลงานได้ร้อนแรงสุดๆเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา จนได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำของโลกอย่างแมนยูไนเต็ดและเชลซี รวมไปถึงบาเยิร์นมิวนิกและปารีสแซงต์แชร์แมง โดยลงเล่นให้กับนาโปลีไปทั้งหมด สามสิบเก้า นัดรวมทุกรายการยิงไป สามสิบเอ็ด ประตูกับอีก ห้า แอสซิสต์ มีส่วนสำคัญในการพาต้นสังกัดคว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาอิตาลี ล่าสุดเดลาเรนติสยืนยันว่า ได้มีการตกลงเบื้องต้นในการยืดสัญญาโอซิเมนแล้ว แต่ถ้าในอนาคตเกิดมีข้อเสนอที่ยากจะปฏิเสธเข้ามาสโมสรก็พร้อมจะรับไว้พิจารณา เราได้บรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับวิกเตอร์แล้วสำหรับการขยายสัญญาของเขาต่อไปอีกสองปี ในกรณีที่มีข้อเสนอมหาศาลที่ยากจะปฏิเสธเข้ามาเราจะดูและตัดสินใจอย่างดีที่สุดเพื่อสโมสร ลิเวอร์พูลปาดหน้าแมนยู ตัวเต็งคว้าแข้งบาเยิร์นเสริมทัพซัมเมอร์ มีรายงานว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังพยายามอย่างหนักในการเซ็นสัญญากับไรอันกาเวนเบิร์กดาวเตะบาเยิร์นมิวนิกเพื่อตัดหน้าแมนยูไนเต็ดที่มีข่าวกำลังให้ความสนใจด้วยเช่นกัน สื่อดังอย่างเดอะมิเรอร์เปิดเผยว่าหงแดงและปีศาจแดงต่างให้ความสนใจอยากได้ลายเซ็นของแข้งทีมชาติฮอลแลนด์ในตลาดซัมเมอร์หลังนักเตะแสดงความต้องการขอย้ายออกจากถิ่นอาเลียนอารีนาตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาล กราเวนเบิร์กย้ายมาจากอาแจ็คเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัวเพียง ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่ไม่สามารถยึดตัวจริงในทีมเสือใต้ได้ทำให้เขาต้องออกมาเคลื่อนไหวเพื่อหาทางย้ายทีมในซัมเมอร์นี้ รายงานแจ้งได้ว่าลิเวอร์พูลกำลังผลักดันอย่างหนักเพื่อให้มีการเซ็นสัญญากับสตาร์วัย ยี่สิบเอ็ด ให้ลุล่วงไปด้วยดี ขณะที่เทนฮากซึ่งเคยร่วมงานกับแข้งรายนี้มาแล้วที่อาแจ็คก็อยากได้ตัวมาร่วมทีมเช่นกัน แต่ขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าออกมาอย่างชัดเจน สำหรับเยอร์เกนคล็อปนั้นเพิ่งเปิดตัวอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ไปเมื่อสองสัปดาห์ก่อนและพวกเขาต้องเร่งปิดดีลกองกลางอีกอย่างน้อยหนึ่งราย ก่อนตลาดซื้อขายจะเปิดทำการ โดยนอกจากในรายของกาเวนเบิร์กแล้วก็ยังมีข่าวกับเคฟเฟนตูรามของนีดด้วย เทนฮากเซ็งเทคโอเวอร์แมนยูยืดเยื้อทำแผนซื้อดิแคนไรท์ล่าช้า เอริกเทนฮากตกเป็นข่าวว่าถึงขั้นหัวเสียที่การเจรจาเรื่องเทคโอเวอร์สโมสรแมนยูล่าช้ามันไปขัดขวางแผนการไล่ล่าตัวดิแคนไรท์ของเขา เทนฮากสนใจจะคว้าตัวดิแคนไรท์มานานแล้ว โดยดาวเตะเวสต์แฮมอยู่ในแผนที่จะเป็นส่วนเสริมในการยกเครื่องแผงกองกลางใหม่ที่เขาได้คิดเอาไว้ตั้งแต่มาคุมทีมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว แต่ดูเหมือนว่าจะเป็นเวลาที่เหมาะสมในการเซ็นสัญญากับดาวเตะวัย ยี่สิบสี่ ปี โดยเดวิด ซัลลิแวนเจ้าของทีมขุนค้อนยืนยันว่านักเตะได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมในซัมเมอร์นี้หลังพาสโมสรคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อต้นเดือน อย่างไรก็ตามมหากาพย์การเทคโอเวอร์ที่ยืดเยื้อของแมนยูส่งผลกระทบต่อเทนฮากสำหรับแผนซื้อขายของเขาในซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากเดอะซันเปิดเผยว่าเทนฮากรู้สึกผิดหวังที่ตระกูลเกลเซอร์ไม่เต็มใจที่จะยอมให้งบก้อนโตจนกว่าสถานะการเป็นเจ้าของสโมสรจะได้รับการแก้ไข ชีคจัสซิมบิน มูฮัมหมัดอัลธานีแห่งราชวงศ์กาตาร์กลายเป็นผู้นำในการเทคโอเวอร์ผีแดง แม้ข้อตกลงจะยังไม่ได้บทสรุปก็ตาม แม้มันอาจได้บทสรุปและตัดสินใจในอีกไม่กี่วันข้างหน้า แต่การเทคโอเวอร์ยังต้องใช้เวลาอนุมัติอีกประมาณ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ กว่าจะมีการรับรองอย่างเป็นทางการ